บ้านสวนหมูกี้ สวัสดีค่ะ บ้านสวนหมูกี้ วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตปลากัดจีนกันต่อนะคะ หลังจากที่เราได้นำปลากัดจีนตัวเมียที่เพิ่งซื้อมาใหม่
Okay.
ใส่ภาชนะแยกไว้แล้วก็มาวางไว้ใกล้ๆกับปลากัดจีนตัวผู้ ซึ่งวิธีการนี้ในวงการปลากัดเขาเรียกว่าการเทียบคู่นั่นเองให้ปลากัดตัวผู้และตัวเมียได้ทำความคุ้นเคยกันนะคะ
ผู้ เอง
ซึ่งการเทียบคู่นั้นจะใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงสิบ วัน วันนี้ก็เป็นวันที่หก
วัน
หลังจากที่เราได้ทำการเทียบคู่ ได้ฤกษ์งามยามดีที่กัดตัวผู้และตัวเมียจะได้เจอกัน
ปลา และ
เราก็ได้ถือโอกาสจัดบ้านใหม่ให้เข้าไปในตัวเลยนะคะ เตรียมภาชนะใส่น้ำสะอาดที่ไม่มีคลอรีน แล้วนำปลากัดตัวผู้ใส่ลงไปก่อน ตามด้วยปลากัดตัวเมีย หลังจากนั้นก็คอยสังเกตปฏิกิริยาของทั้งปลากัดตัวผู้และตัวเมีย ว่าคุ้นเคยกันดีแล้ว
และ
ไม่กัดกันเอง ให้พวกเขาได้จ้องตากันแบบ face to face ซึ่งซึ่งหน้าสักที ส่วนบ้านของพวกเขาซึ่งเป็นโถแก้วใบนี้นะคะ เราก็จะทำการเทน้ำเก่าออกแล้วก็ทำความสะอาดโถแก้ว หลังจากนั้นก็หาก้อนกรวด ก้อนเล็กๆนะคะ มาวางไว้ก้นแก้วเพื่อเป็นการตกแต่งสร้างบรรยากาศเลียนแบบธรรมชาติ
และ
อาจจะสลับด้วยก้อนหินก้อนใหญ่ลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ปลากัดตัวผู้และตัวเมียลงไปในโถแก้วที่เราเตรียมไว้
ย้าย
โดยค่อยๆเทน้ำลงไปนะคะ ปลากัดจะได้ไม่ตื่นตกใจมากจนเกินไปหาพืชน้ำมาใส่ลงไปด้วย
แล้ว
เพื่อเป็นที่สำหรับปลากัดตัวผู้ที่จะก่อหรือสร้างหวอดติดกับพันไม้ที่เราใส่ลงไป
วอร์ด
ก่อนที่ปลากัดตัวผู้และตัวเมียจะทำการผสมพันธุ์กันพืชน้ำที่นิยมก็ได้แก่สาหร่ายหางกระรอก
ซึ่ง
หรืออาจจะเป็นจอกแหนต้นเล็กๆก็ได้นะคะ อันนี้เราใช้ต้นกกที่มีอยู่รอบๆบ้านนี่แหละค่ะ ซึ่งก็เหมาะทีเดียว เพราะว่าการตัดที่ใบต้นกกมาแช่น้ำลักษณะนี้ก็จะเป็นการขยายพันธุ์ไปในตัว หลังจากนำส่วนที่เป็นก้านแช่ลงไปในน้ำไม่ถึงสัปดาห์ดี รากเขาก็จะเริ่มงอกออกมาเจริญเติบโตอยู่ในน้ำนี้โดยไม่ทำให้น้ำเสียด้วยนะคะ
และ
หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้เขาเกี้ยวพาราสีและได้ผสมพันธุ์กันนะคะ
Okay.
ซึ่งระยะเวลาที่เหมาะสมในการผสมพันธุ์ของปลากัดจะอยู่ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงกันยายน แต่ปัจจุบันนี้สามารถที่จะผสมพันธุ์ได้เกือบตลอดปี อุณหภูมิน้ำที่เหมาะสมอยู่ในช่วง ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ปลาที่นำมาทำการผสมพันธุ์อายุ
จะมี
ห้าถึงหก เดือนขึ้นไปเพื่อที่จะได้ปลากัดความสมบูรณ์นะคะ
ที่มี
และปลากัดจะวางไข่ได้ครั้งละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ฟองในฤดูผสมพันธุ์ และเหตุการณ์ที่จะเกิดต่อจากนี้นะคะ เมื่อปลาสามารถปรับตัวให้ชินกับสภาพแวดล้อม ซึ่งใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแล้ว ปลาเพศผู้จะเริ่มก่อวอร์ดหรือสร้างวอร์ดติดกับพันไม้ที่เราใส่ลงไป หลังจากสร้างวอร์ดเรียบร้อยแล้ว ปลาเพศผู้ก็จะพองตัวกางคลีบ ไล่ต้อนตัวเมียให้ไปอยู่ใต้วอร์ด ในขณะที่ตัวเมียก็จะลอยตัวขึ้นมาบริเวณผิวน้ำ หลังจากนั้นตัวผู้จะรัดตัวเมียบริเวณช่องอวัยวะเพศแล้วไข่ก็จะหลุดออกมาพร้อมกับตัวผู้จะฉีดน้ำเชื้อเข้าผสมแล้วปลาตัวผู้จะตามลงไปใช้ปากดูดไข่อมไว้ว่ายน้ำขึ้นไปพ่นไข่เข้าไปไว้ในฟองอากาศจนกว่าจะหมด ฟังดูแล้วน่าสนใจดีเหมือนกันนะคะ เล่าค้างไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะกลับมาตามติดชีวิตปลากัดครอบครัวใหม่ป้ายแดงนี้กันต่อในครั้งหน้านะคะ และอย่าลืมให้อาหารปลาเม็ดเล็กพวกเขาด้วย
Okay.
เพื่อจะได้กินอิ่ม ร่างกายแข็งแรง พร้อมสำหรับการผสมพันธุ์ต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ และถ้าชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย และจนกว่าจะกลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สุขกายสุขใจปลอดภัยจากโควิดกันทุกคน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ